สวัสดีครับทุกคนพบกับผม ARMNTP อีกแล้วนะฮะ ซึ่งจะบอกว่าวันนี้อาจจะมาทดลองทำ Seven Day Miracle ให้ทุกคนดูนะฮะ กับของในเซเว่นกับรีวิวเซเว่น Ep สอง นะครับ ซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับคุณสุภาพบุรุษมากๆเลยนะครับ ซึ่งมันเนี่ยได้ออกไทม์ไลน์สินค้าต่างๆนะที่สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะ แต่ว่าไม่ได้มีเจาะจงเฉพาะผู้ชายใช่ไหมครับ ซึ่งวันนี้เลยทุกคนมันได้ออกตัวใหม่มานะ ที่เจาะจงเฉพาะคุณผู้ชายเท่านั้นเลยนะครับ for men เลยนะ จะเป็นอะไรไม่ได้คือตัวนี้เลยครับ นี่เลยทุกคน Jula's Herb Black Ginger All in One Men Serum นะเซรั่มบำรุงผิวหน้าขิงดำผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะเลยครับทุกคน ขิง ขิงเก่งขิงเก่งทุกคนมาดูกันว่าขิงเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราขาวจริงไหมหน้าเรา bright จริงไหมนะ ซึ่งมันบอกว่าเป็นเซรั่มนะฮะบำรุงผิวหน้าขิงดำที่ทำให้หน้าหล่อใสไร้ความมันนะครับกระจ่างใสกระชับรูขุมขนและคุมมันนะครับและอีกอย่างเนี่ยนอกจากขิงแล้วเนี่ยมันจะมีพวกเมนทอสนะครับแล้วก็ที่เห็นจากรูปนี้ก็จะเป็นใบบัวบกนะครับทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาลองใช้กันเลยดีกว่าครับทุกคนนี่คือสภาพผิวหน้าอาร์มก่อนใช้นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ครบเจ็ดวันแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับมาในขนาดของ แปดมิลลิลิตร นะครับราคา สี่สิบเก้า บาทนะครับมาดูกันว่า แปดมิลลิลิตร เนี่ยหนึ่งซองเนี่ยพอไหมเจ็ดวันอะมาดูเนื้อครีมก่อนเลยทุกคนเรารู้สึกว่าเหมือนมันจะเป็นสีฟ้าเฮ้ยจริงด้วยทุกคนดูครับ สีฟ้าเนื้อครีมเป็นสีฟ้า นะเรามาสวอตกันดูครับทุกคนอืมมันเป็นแบบเซรั่มนะทุกคนแบบมันไม่ได้ เรียบเนียนขนาดนั้นอะมันยังรู้สึกแบบ เป็นลื่นๆลื่นๆเหมือนเจลลี่อะไรสักอย่างอะ อืมกลิ่นมันก็แบบเย็นๆนะครับทุกคนเพราะมันมีเมนทอสนะคูณเมนทอสด้วยอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงมาลองกับหน้าเลยดีกว่านะครับทุกคนมา เอาดีๆกลิ่นมันเหมือนอย่างเงี้ยทุกคนใครเคยเป็นร้อนในบ้าง กลิ่นเหมือนทายาร้อนในเลยทุกคนนี่นะครับวันแรกได้ผ่านไปแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูวันอื่นๆดีกว่านะครับว่า Seven Day Miracle เนี่ยมันจะมีจริงไหมนะครับในตัวของ Jula's Herb Black Ginger All in One Serum for Men นี้นะฮะเดี๋ยวไปดูวันอื่นกันเลยครับทุกคนไป สวัสดีครับทุกคนวันนี้คือวันที่สองแล้วนะครับที่เราจะมาลองใช้เจ้าตัว Jula's Herb Black Ginger All in One Men Serum ตัวนี้นะฮะทุกคนหลังจากที่ผมได้ใช้ไปนะครับวันแรก นี่คือสภาพหน้าหลังจากที่ได้ใช้ไปหนึ่งวันนะครับผมก็จะมาใช้วันที่สองเลยนะฮะทุกคน ก็ไม่พูดเยอะเนาะเจ็บคอ ก็ต้องรอให้ครบเจ็ดวันเอาเองว่าจะเป็นยังไงครับอ่ะวันแรกนี่ผมยังไม่ได้เจาะลงรายละเอียดอะไรลึกขนาดนั้นนะครับมาดูนะครับเขาบอกว่าตัวผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าสำหรับท่านชายนะครับเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าขิงดำเซรั่มนวัตกรรมใหม่นะครับเนื้อเซรั่มสูตรเย็นผสมสารสกัดธรรมชาติเข้มข้นจากขิงดำบำรุงให้ผิวในชุ่มชื้นช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวแลดูกระจ่างใส ช่วยลดรอยดำรอยสิวจุดด่างดำและดูจางลงพร้อมสารสกัดจากใบบัวบกเห็นไหมอย่างที่อาร์มเห็นตามรูปหน้าซองเลยนะครับว่ามันมีจริงๆซึ่งในสารใบบัวบกเนี่ยจะช่วยกระชับรูขุมขนให้รูขุมขนเนี่ยดูตื้นนะครับเผยผิวดูสม่ำเสมอเรียบเนียนนะครับอ่ะนี่นะก็คือวันที่สองอาร์มได้ใช้ไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูวันที่สาม สี่ ห้าแล้วก็หกแล้วก็เจ็ดกันเลยนะแล้วก็เดี๋ยวไปสรุปผลกันว่าหลังจากที่อาร์มได้ใช้ลองครบกันเจ็ดวันแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้อาร์มขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันวันที่สามแล้วครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับที่ผมจะมาใช้เจ้าตัวนี้เลยครับ Jula's Herb Black Ginger All in One Men Serum นะครับเซรั่มบำรุงผิวหน้าขิงดำ for men นะครับก็นี่ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคนอันนี้ก็คือสภาพที่ใช้ไปสองวันนะครับตรงนี้ก็จะ เป็นสิวขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะคือเรียบเนียนดีนะครับทุกคนมาผมจะมาใช้เลยนะฮะทุกคนแล้วอาบน้ำเสร็จผมก็ใช้เลยครับโบะเลย ผมว่าหนึ่งซองก็ได้อยู่นะเจ็ดวันนะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมันช่วยทำให้หลุมสิวเนี่ยดูจางลงนะครับแล้วก็ช่วยฟื้นบำรุงผิวคล้ำสีให้กลับมากระจ่างใสอีกด้วยนะครับอีกทั้งยังมีสารสกัดจากใบสะระแหน่นะครับมีกลิ่นหอมสดชื่นนะครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกเย็นผิวนะครับช่วยควบคุมความมันบำรุงผิวให้แข็งแรงแล้วก็ไม่แห้งกร้านสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะครับทุกคน นี่หลังจากทาเสร็จแล้วนะครับทุกคนหน้าก็จะมีความหอมแล้วก็เย็นสดชื่นเลยนะฮะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็คือวันที่ห้าแล้วนะครับผมลืมถ่ายวันที่สี่ให้ทุกคนดูนะครับเป็นวันที่ห้าแล้วที่เราจะมาลองใช้เจ้าตัวนี้กันนะครับ มันบอกว่าผิวหยาบกร้านก็จัดการได้ขิงเก่งนะดูดิว่าขิงเก่งขนาดนี้จะเป็นไงมาดูสภาพหน้าก่อนนะครับที่ ผ่านไปสี่วันแล้วนะฮะนี่นะฮะจากเมื่อวานที่อ่า มันแดงๆเนี่ยนะครับมันก็ดีขึ้นแล้วนะครับเจาะหน้าดูเรียบเนียนขึ้นนะครับนี่เลย หลังจากอาบน้ำนะครับก็ มาใช้ตัวนี้ทาได้เลยนะ เหลือเวลาอีกสองวันนะคะแล้วเราจะมาดูกันว่า Seven Day Miracle เนี่ยกับตัวเนี้ยมันจะเกิดขึ้นจริงไหมนะครับเพราะว่าจริงๆผมเนี่ยเป็นคนที่แบบแพ้เครื่องสำอางผู้ชายใช่ไหมก็ไม่ค่อยจะใช้เครื่องสำอางผู้ชายสักเท่าไหร่นะคะก็มีตัวเนี้ยที่ว่าลองใช้ให้ทุกคนดูนะครับว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายแบบผมเนี่ยจะใช้ได้ดีหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปดูวันพรุ่งนี้นะครับวันที่หกกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวอาจจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับไปลาไปด้วยหน้าเป็นแบบนี้เลย นะครับทุกคนหลังจากอาบน้ำแล้วนะครับผมก็จะใช้ตัวเดิมเลยนะครับที่ใช้มาวันนี้เข้าสู่วันที่หกแล้วนะครับทุกคน
Are you ready for this?
ซึ่งตัวนี้อย่างที่ผมบอกเลยว่ามันมีส่วนสกัดนะส่วนผสมของใบบัวบกนะครับมีขิงดำแล้วก็มีใบมิ้นท์นะครับซึ่งซึ่งเจ้าตัวพวกนี้จะช่วยทำให้แบบผิวกระจ่างใสกระชับรูขุมขนนะครับแล้วก็ควบคุมความมันฮะเดี๋ยวเราไปดูวันสุดท้ายเลยนะครับวันที่เจ็ดว่าจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปผลกันเลยว่าเจ้าตัว Jula's Herb Black Ginger All in One Men Serum เนี่ยจะดีไหมหรือเปล่านะคะแล้วก็มาใช้กับหน้าผมเนี่ยแล้วจะรู้สึกยังไงบ้างฮะนี่ก็จะให้ทุกคนดูกันเลยว่าจากที่เราเห็นจุดแดงๆตรงนี้มันหายไปแล้วนะครับแล้วก็ หน้าคือเรียบเนียนมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เลยดีกว่าครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปผลครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับไปพรุ่งนี้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะครับที่อาจจะมาใช้เจ้าตัว Jula's Herb Black Ginger All in One เป็นเซรั่มตัวนี้นะครับทุกคนก่อนอื่นเนี่ยอาจจะทุกคนดูหน้าอาร์มก่อนนะเห็นปะก็คือหน้าอาร์มเนี่ยดูใสขึ้นมากๆเลยนะหลังจากที่ได้ใช้เจ้าตัวเนี้ยมาติดต่อกันนะฮะซึ่งวันนี้เราก็จะมาใช้วันสุดท้ายแล้ว นี่นะจากคนที่ไม่เคยใช้เครื่องสำอางอ่า for men อะไรแบบนี้เลยนะซึ่งเจ้าตัวนี้นะอย่างที่เขาบอกเลยนะครับมันจะช่วยในเรื่องผิวหยาบกร้านนะครับก็สามารถจัดการได้นะครับทำให้ผิวกระจ่างใสกระชับรูขุมขนคุมความมันได้เป็นอย่างดีนะครับทุกคน นี่ ดูสภาพผิวหน้าของอาร์มนะฮะ อ่ะเนี่ยก็ได้ใช้มาครบเจ็ดวันแล้วนะครับทุกคนคนไหนที่อยากใช้นะครับที่แบบผิวแพ้หรือผิวบอบบางอะไรนี้ลองไปซื้อมาใช้ดูนะครับกับ Jula's Herb นะครับ Black Ginger All in One Men Serum ตัวนี้นะครับเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าขิงดำนะมันจะช่วยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสกระชับรูขุมขนนะครับทุกคนดูรูขุมขนอาร์มก็คือ เรียบเนียนมากไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับอาร์มก็ฝากไว้ด้วยนะครับไปซื้อกันได้ตามเซเว่นทั่วไปเลยนะครับอ่ามาในขนาดแปดมิลลิลิตรนะครับราคาสี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมนะครับก็ไปซื้อกันมาใช้ดูนะครับวันนี้นะอาร์มก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นคลิปรีวิวเซเว่นอะไรใน อี พี ต่อไปนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อาร์มด้วยนะครับวันนี้อาร์มขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย